คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเจ๊เตือนแล้วนะ
กราบสวัสดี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 ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีและชาว LGBT ทุกท่านด้วยนะคะ มาพบกับเจ๊สนวยสนวยหัวโค้งค่ายดอกอะมาอยู่ในหน้าช่อง Channel เจ๊สนวยไว้ V2 กันนะคะ ก่อนอื่นก็ไปอัปเดตกลุ่ม Lucky Time กันก่อนดีกว่าค่ะ กลุ่ม Lucky Time ในรอบบ่าย3วันนี้นะคะ ก็เฮียก๊อตก็มานะ มาแจ้ง PG ไว้ 4 เกม โจ๊กเกอร์ 2 เกม แล้วก็ PP อีก 2 เกมนะคะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Lucky Time ก็สามารถเข้ามากันได้นะคะ ก็มี การแบบว่าแต่ละคนก็จะมาบอกเทคนิควิธีการเล่นต่างๆ ว่าเกมไหนมันกำลังแจกกำลังแตกนะคะ แต่เน้นย้ำเสมอค่ะว่ามันไม่ 100%ค่ะ โอเค ก็มีเพื่อนๆว่ามาบอกนะว่าเกมไหนเนี่ยแตกมีได้มีโดนอยู่นะ แต่ก็ มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ วิธีการหรือว่าเทคนิคหรือว่า แนวทางนะในการเข้าไปเลือกเล่นของเราได้นะว่าเราจะเล่นเกมไหนดีว่าเพื่อนมาเกมไหนมาเกมไหนอะไรอย่างนี้นะกำลังได้กำลังโดนนะหรือว่าเกมไหนมันกำลังไม่แจกนะคะ ย้ำค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่ 100% ค่ะโอเคใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะ โอเควันนี้เจ๊จะไปเล่นเกม อะไรดีเกมต้าแมวเหมียวดีกว่าค่ะมันไม่ได้อยู่ในช่วง Lucky Time ที่เฮียก็อตอิดมาแจ้งไว้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะไปเล่นดูว่ามันจะได้หรือจะโดนค่ะไปดูกันว่าทริคที่เจ๊จะมานำเสนอมันจะได้หรือเปล่าค่ะไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะกับเกมต้าแมวเหมียว Lucky Neko นะคะอ่ะพาทุนมา700 บาทนะคะ ไปกันก่อนเลยค่ะ auto ค่ะ สัก10หมุนค่ะดูซิว่าเป็นยังไงบ้างหน้ารายนะคะ เหมือนเดิมค่ะเช่นเคยที่เราบอกนะคะกดเทอร์โบบ้างปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างค่ะดูว่ามันเข้าไม่เข้าค่ะ เปิดเปิดปิดปิดค่ะอย่างเช่นเคยค่ะ โอเค เข้าค่ะเข้าดอกสุดท้ายเลยค่ะอีดอกแหม นี่เปิดเปิดปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนิ่งค่ะนิ่งสนิทโอ้โหอ่ะปิดมัน มาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่าค่ะ นิ่งเหมือนกันค่ะไม่เข้าไม่คึกไม่คิกเลยค่ะอีดอก ไปดูกันค่ะว่าซื้อแล้วมันจะได้หรือจะเสียไข่ดอก มา4ตัว5ตัวแล้วค่ะเนี่ย ปั๊บ ปึ๊บนึกว่าจะมาเพิ่ม12หมุนค่ะกับการปิดเทอร์โบค่ะหมุนไปดูค่ะว่ามันจะได้หรือเปล่าคะ นิ่งค่ะอีกาบินผ่านค่ะ มาแต่ตัวคูณไข่ดอก อีเหมียวทองนะมาแต่ตัวเอ้ามาค่ะดอกแรก57บาทต่อได้ไหมโอ้โหไม่คอมโบเลยไข่ดอก ปั๊บแหมมาแต่ไอเหมียวทองอีกแล้วนะ ไม่มีตัวจ่ายเลยค่ะ นิ่งค่ะ โอ้มาอยู่มาค่ะ8บาททุย โอ้โห อีเวนเอ้ยเอ๊ะปั๊บ สวยค่ะดอกนี้ ตอนนี้ปั๊บโอ้โห ซูชิโอ้โหสวยงาม ปั๊บโอ้โหยังไม่ตอนนี้สิโอ้โหสวยโอ้ยเต็มแผงอีดอกโอ้ย โอเคมาอีกค่ะอีดอกโอ้ยสุดยอด เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ นึกว่าจะไม่มาค่ะอีเวนแหม ได้อยู่นะมาเท่าไหร่เนี่ย848บาทค่ะยังเหลืออีก4หมุนนะ เหมือนที่บอกค่ะของเจ๊ก็ จะมีการเปิดปิดเทอร์โบนะคะเปิดบ้างปิดบ้างนะคะเพราะว่าถ้ามันได้มันจะเอ้ยโอ้ยยังมาค่ะ ยังพูดไม่จบเลยเนี่ยอ่ะเหมือนที่บอกว่าปิดบ้างเปิดบ้างนะ เราต้องดูนะบางทีถ้ามันจ่ายปุ๊บแล้วมันไม่จ่ายเราก็ต้องปิดปิดปิดเปิดเปิดนะสลับกันไปนะคะ เพราะไม่งั้นถ้ามันเราเปิดไว้อย่างเดียวหรือว่าปิดอย่างเดียวมันก็จะเข้าช้าหรือไม่เข้าเลยค่ะอีดอกโอเคต่อเนื่องค่ะยังมีเจ๊แหมไม่ลงอะนะเจ อีก2หมุนค่ะมาดูกันค่ะได้ไป 1,072 บาทแล้วค่ะเงียบค่ะ มา โอเค ถือว่ามาในแนวทางที่ดีค่ะ
Wow.
ก็เป็น สูตรของเจ๊นะที่เจ๊ว่านะว่ามีการเปิดปิดเทอร์โบนะถ้าแบบเราเล่นโดยการแบบเปิดอย่างเดียวหรือปิดอย่างเดียวมันก็ไม่ work นะเห็นไหมเนี่ยเจมีปิดปิดเปิดเปิดลองดูลายกันไปค่ะ มาค่ะ ปั๊บ ปั๊บเป็นไงล่ะเข้าค่ะ ปั๊บแหมนิดๆหน่อยๆก็โอเค เบาเหลือเกินนะอีเวน ปั๊บไปค่ะมา10ลงมาลงมาลงมาลงแหม ไม่มีต่อเนื่องเลยเอ๊ะ โอเคค่ะมาสวยงาม ยังเปิดอยู่ไปไปค่ะปั๊บแหมแบบนี้ซื้อเลยค่ะ เป็นยังไงคะเมื่อกี้ไอ้รอบแรกที่เราซื้อนะมันเราปิดนะรอบนี้เราลองเปิดดูนะว่ามันจะได้หรือจะโดนไข่ดอกมาค่ะตัวคูณอย่างเดียวอีกแล้วค่ะ ยังมีต่อเนื่องไหมปั๊บแหมนิ่งค่ะ นิ่งค่ะอีกาบินไผ่แล้วค่ะอีดอก นิ่งสนิทโอ้โห มาแบบเดิมหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหสวยปั๊บโอ้โหทำไมไม่มีช่องโอ้ย เข้าปั้นเจ้าช่องสี่นะเมื่อกี้เต็มแผงแล้วเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันยังคูณน้อยมันก็เลยได้แค่84 บาทนะ มาดูกันค่ะ มันจะได้หรือจะโดนอีกค่ะ รับโอ้โหครับปั้นมึงมาช้าค่ะอีดอก สวยปั๊บ ลูกเค เอ้ยเอะสวยโอเคเลย โอ้โห เบาบางเหลือเกินปั๊บ เอ้ยโอ้โหคอมโบไม่หยุดค่ะสวยค่ะปั๊บ สวยงามค่ะ1 บาท 60 สตางค์ทุย โอ้โหเราไม่มีตัวคูณอีเหมียวนะมันเข้ามาแค่8เองนะมันก็เลยได้น้อย151 บาทค่ะยังเหลืออีก10หมุนค่ะ มารุ้นมาดูกันค่ะแหม ของใครเอ่ยมาจ้ะเงียบค่ะ มาค่ะตัวคูณตัวจ่ายล่ะอีดอก อีแมวแหมอึ๊บอึ๊บ อีกหมุนสุดท้ายมาน้อยมาน้อยอึดอึดโอ้โห ไม่มีค่ะ เรียกว่าขาดทุนค่ะไม้นี้ใช่ไหมโอเคขาดทุนไม่เยอะ เราเปิดเทอร์โบไว้นะปิดดีกว่า รู้สึกว่าเหมือนเปิดแล้วมันจะไม่โดนนะ เปิดเปิดปิดปิดนะแต่ถ้าเราซื้อนะเจ๊ว่าเดี๋ยวไม้ต่อไปว่าจะปิดดีกว่ามันน่าจะโดนมากกว่าอุ๊ยเคปั๊บ scatter อีกตัวหนึ่งขาดไปค่ะซื้อดูเลยค่ะ มาดูกันสิ ว่ามันจะโดนหรือจะได้ขายดอก นี่เราปิดเทอร์โบแล้วนะครับ มาอีกค่ะมาอีกมาอีกอึดแหม อย่าเลยเลยไปเยอะค่ะอุ๊ยเข้าค่ะ แหมโอเค10หมุนค่ะ ไปดูกันเลยครับ ครับ โอ้โห1 บาทเบาบาง ครับ ตัวคูณมาอย่างเดียวอีกแล้วค่ะ ครับ ตัวคูณอย่างเดียวเลยค่ะอีแมวทองอีเวน นิ่งค่ะ แบบนี้ <laughs> แหม เอ้ย ครับ ซูชิช่อง3เอ้ยเคโอ้โหเต็มแพ็คฟรับสวยงามค่ะแบบนี้อึดโอ้โหซูชิมาแล้วค่ะโอ้ <laughs> โอเคต่อเนื่องค่ะเอช่องหนึ่งมา ถือว่า มาดีเลยนะถ้าเราแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยปิดไอ้เทอร์โบอ่ะ มันเข้ามากกว่าไอ้ตอนที่เปิดเทอร์โบเมื่อกี้อะรอบเมื่อกี้ก็แบบไม่เข้าเลยนะ พอเราปิดปุ๊บมาปั๊บปิดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไข่ดอก สวยงามค่ะฟรับ สวยไปค่ะ50 บาทก็สวยอยู่ฟรับเค combo ต่อเนื่องฟรับ อึด สวยค่ะแบบนี้เจช่องหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เป็นยังไงล่ะ นี่ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังเหลือสองหมุนได้มา 1,186 บาทแล้วค่ะ ยังเหลือ2หมุนสุดท้ายค่ะ มาลองดูกันค่ะ ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะคะ อีก2หมุน ฟลับ นิ่งค่ะ ขอหน่อย ฟลับ เจ๊สวยค่ะ มีคอมโบไม่มีจ้า โอเค ถือว่าได้เลยนะ สำหรับทริคที่เจ๊บอกนะ ก็ไปลองใช้กันได้นะ แบบเปิดเทอร์โบบ้าง ปิดเทอร์โบบ้างนะ เราพาทุนมาแค่ 700 กว่าบาท เราได้กำไรไป 2,000 กว่าบาทค่ะ ก็กำไรเรียกว่าเท่าไหร่พันกว่านะ 1,300 ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Lucky Time ก็อยากมาพูดคุยกัน ก็สามารถดูลิงก์แรกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไปดูกันรอบหน้านะใครอยากได้อะไรคลิปไหนก็มาคอมเมนต์ได้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บายค่ะ